ใส่คอทอง ใส่คอทอง นี่ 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 สวยจัง กี่หลึงพี่ทิมมัน 5 หลึงน้อง 5 หลึง ไปได้มาแต่ไหนอัน ฮะ พี่ได้มาแต่วัด ได้มาแต่วัด วัดแมนยูกับเอซีมิลาน ถึงนะ ถึงพี่ไปซื้อทองมา นี่ซื้อทองมาไว้ไว้ เออ พอถ้าเป็นเบี้ยนี่มันหมดเนี่ย แต่ถ้าเป็นทองเราเก็บไว้ได้นาน นี่ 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 เอาไหมน้อง เอาไหม เออ ซื้อทองไม่ให้เมียให้ใคร ฮะ เอามาเร็ว ไหนล่ะ เมียสนใจไหม แกมีทองงั้นเอาไว้ใครล่ะ ฮะ หรือว่ามีคนอื่นนะ เอามาให้ฉันเลย พี่ทิมรู้ไหมว่าพี่ทิมโชคดีแค่ไหนอัน ที่ผู้หญิงคนนี้เลือกพี่ทิมเป็นคู่ชีวิต มีผู้ชายคนอื่นนะ อกหักกันเป็นแถวเลย วันที่ฉันเลือกพี่ทิมแต่งงานกับพี่ทิมมัน เออ คนอื่นอกหักกันเป็นแถวเลย นู่นยางพี่เฉียนเณรเทิง เห็นไหมเณรเทิง นู่น ยังเมา เมาหัวราน้ำอยู่ทุกวันเลย เพราะใคร เพราะอกหักจากฉัน 10 กว่าปีแล้วนะ เณรเทิงยังเมาอยู่พันนั้น 10 กว่าปีแล้ว เณรเทิงยังตัดฉันไม่ได้จากชีวิต เพราะใคร เพราะพี่ทิม เพราะฉันเลือกพี่ทิม นู่นแหละเณรเทิงเมาหัวราน้ำทุกวัน นี่ทุกวันนี้ก็ยังเมาอยู่ เพราะว่าอกหักจากฉัน มันจะร้องไม่เสร็จสิมึง ไอ้ไรวะ โอ้ ทองมันจะเป็นของเมียพี่ทิม พี่ทิมโชคดีแค่ไหนแล้วที่ฉันเลือกพี่ทิมเป็นคู่ชีวิต ทุกวันนี้มีแต่คนอิจฉาริษยาพี่ทิม แต่ว่าพี่ทิมได้แต่งงานกับฉัน และแต่ทุกคนก็อกหักกันค่ะลุย นี่ได้ทองก็ต้องให้เมีย เข้าใจไหม ต้องเป็นของเมีย เออ
เออ คนเรามันต่างๆ นานา บางคนไม่เห็นในสี ปลวกขึ้นบ้าน ต้องไปจ้างคนมาฉีด หรือว่าไปซื้อยามาฉีดปลวก แต่พอปลวกมันขึ้นนอกบ้าน มันขึ้นโคนไม้ ไปหาแป้งมาทาปลวก หาเบอร์ ไซไม่ทาที่ในบ้าน เราไม่ต้องออกไปข้างนอก ไอ้ปลวกมันกินจนในจาดแต่นี่ เออ มันต่างๆ นานา ซึ่งคนเรานี่มันแปลกแหละ ถ้าคบเพื่อนก็ชอบเพื่อนที่ปากหวานๆ แหลงดีๆ ที่จริงคนที่ว่าเขาแหลงไม่ดี แหลงหยาบๆ แหลงตรงๆ แหลงขวานผ่าซากกันน่าคบ เพราะเขามีความจริงใจ ผิดกับคนปากหวานที่มันพาลพาให้เราเสียเบี้ย คำด่าที่ห่วงใยนะ มันดีหว่ากำลังใจที่เสแสร้งแกล้งทำ คำด่าที่เขาด่า ที่เขาทัก ที่เขาท้วง ที่เขาพูด คือเขาต้องการให้เรากลับตัวเป็นคนดีในสิ่งที่เราทำอะไรไม่ดี ฉะนั้นแลคนอย่าแลแต่หน้า ให้แลไปถึงข้างใน บางคนใส่เสื้อลาย แต่ว่าจิตใจสูงส่ง ไอ้จีเออ บางคนใส่เสื้อในห้าง แต่จิตใจต่ำทราม เพราะฉะนั้นเราอย่าไปสูญเสียตัวตนให้กับคนที่เรายังไม่รู้จักดีพอ เราอย่าไปด้อยค่าคนที่เขาหวังดีกับเรา มึงว่าอะไรที่